สวัสดีครับนักศึกษา ในคลิปที่แล้วเราพิจารณากระจกเว้ากันไปแล้วนะครับ คราวนี้เราจะมาทบทวนตัวกระจกอีกชนิดหนึ่งก็คือกระจกนูนนะครับ เพื่อเอาไว้ใช้ประกอบการสอบของพวกเราเนาะ คราวนี้ตัวแรกที่เรามาดูกันก่อนนะครับ ก็คือจะเป็นตำแหน่งที่เกิดภาพนะครับ ของการวางวัตถุไว้ด้านหน้าของกระจกนูนนะครับ ตัวแรกเลยนะครับ ในกรณีที่เราวางวัตถุไว้ไกลมากๆ หรือเราอาจจะสื่อสารกันได้ว่าวัตถุนั้นอยู่ที่ระยะอนันต์หรือ infinity นะครับ กรณีที่วัตถุอยู่ไกลมากๆ จะเกิดเป็นแสงขนานเกิดขึ้นนะครับ แสงขนานเกิดขึ้น แสงนั้นก็จะเดินทางมาเจอกับกระจกนูน กระจกนูนเป็นกระจกที่กระจายแสง แสงก็จะเกิดการกระจายตัวออกไปในลักษณะดังนี้นะครับ คราวนี้ก็จะเห็นได้ว่าไม่มีโอกาสเลยที่แสงนั้นจะตัดกัน ก็จะเกิดเป็นลำแสงเสมือนเกิดขึ้นนะครับ อยู่ที่ด้านหลังของกระจกก็จะมาตัดกัน แล้วก็เกิดภาพที่โฟกัสในกรณีที่เราเอาวัตถุไว้ไกลที่ระยะอนันต์นะครับ ในขณะที่ถ้าเราวางวัตถุไว้ระหว่างระยะอนันต์กับที่ตำแหน่ง 2F หรือตำแหน่งจุดศูนย์กลางความโค้ง นั่นก็คือเราวางไว้ตรงนี้ก็คือสื่อสารง่ายๆ ก็คือเราวางวัตถุไว้ไกลกว่าจุด C นะครับ สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือแสงเดินทางมาเจอกับกระจก ก็จะกระจายออกไปในลักษณะแบบนี้นะครับ ก็จะเกิดเป็นลำแสงเสมือนไปตัดที่โฟกัส แสงอีกตัวหนึ่งก็จะเดินทางผ่านจุดศูนย์กลางความโค้งแบบนี้นะครับ ก็จะเกิดตำแหน่งที่แสงตัดกัน แล้วก็เกิดภาพเกิดขึ้น ภาพที่เกิดขึ้นในกรณีที่เราวางวัตถุไว้ไกลกว่าจุดศูนย์กลางความโค้งของกระจกนูน ก็จะเป็นภาพเสมือนหัวตั้งขนาดเล็กกว่าวัตถุนะครับ คราวนี้ถ้าเราวางวัตถุไว้ที่จุดศูนย์กลางความโค้งนะครับ สิ่งที่เกิดขึ้นก็เกิดลักษณะคล้ายๆคลึงกันเลยก็คือ แสงเดินทางผ่านวัตถุมาเจอกับกระจกนูน แสงก็จะเกิดการกระจายแสง และจะเกิดลำแสงเสมือนไปตัดกันที่โฟกัสแบบนี้ แสงอีกเส้นทางหนึ่งก็จะเดินทางผ่านจุดศูนย์กลางความโค้งแบบนี้ ก็จะเกิดบริเวณที่แสงนั้นตัดกัน ก็จะเกิดเป็นภาพเกิดขึ้น นั่นก็คือเป็นภาพเสมือนหัวตั้งขนาดเล็กกว่าวัตถุเกิดขึ้น เราจะเห็นได้ว่าในทุกๆภาพเลย หลังจากที่เราวางวัตถุไว้ที่จุด C แล้ว เราวางวัตถุไว้ที่ระหว่างจุดโฟกัสกับจุดศูนย์กลางความโค้ง ภาพที่เกิดขึ้นก็เป็นภาพเสมือนหัวตั้งขนาดเล็กกว่าวัตถุเช่นเดียวกัน แม้กระทั่งเราวางวัตถุไว้ที่ตำแหน่งโฟกัสของเลนส์โทษทีของกระจกนูนตัวนี้ ก็จะเกิดเป็นภาพเสมือนหัวตั้งขนาดเล็กกว่าวัตถุ วางไว้น้อยกว่าโฟกัสก็จะเกิดเป็นภาพเสมือนหัวตั้งขนาดเล็กกว่าวัตถุเกิดขึ้นนะครับ ดังนั้นกระจก นูนจะให้ภาพได้แค่ชนิดเดียวก็คือ ภาพเสมือนหัวตั้งขนาดเล็กกว่าวัตถุนะครับ สิ่งที่พวกเราควรรู้ก่อนการคำนวณในเรื่องของกระจกนูนตัวนี้นะครับ กระจกนูนเนี่ยเวลาคำนวณจะมีโฟกัสติดลบนะครับ แน่นอนกระจกนูนเนี่ยมันเกิดได้เฉพาะภาพเสมือนใช่ไหมครับ ภาพเสมือนเนี่ย จะมีระยะภาพติดลบ ในขณะที่ระยะวัตถุเนี่ยเป็นบวกนะครับ ส่วนกระจกนูน ที่จะต้องพิจารณาอีกก็คือตัว ขนาดของภาพนะครับ ขนาดของภาพ ก็คือเจ้า i เนี่ยเวลาคำนวณเนี่ยจะต้องติดลบด้วยนะครับ ในขณะที่ขนาดของวัตถุ ก็จะเป็นบวกนะครับ ข้อมูลพวกนี้คือสิ่งที่สำคัญนะครับในด้านเครื่องหมายที่เราจะเอาไปประกอบการคำนวณ คราวนี้มาดูตัวอย่างในการคำนวณด้านล่างบ้างนะครับ อาจารย์มีตัวอย่างอยู่ 2 ข้อที่จะเอามาคุยกับพวกเราในคลิปวิดีโอนี้นะครับ ข้อแรกเนี่ยครับเขาตั้งคำถามกับเราว่า ถ้าจะให้เกิดภาพหลังกระจกนูน 20 เซน กระจกนูนมีรัศมีความโค้ง 60 เซน จะต้องวางวัตถุห่างจากกระจกนูนเท่าไหร่ จะต้องวางวัตถุห่างจากกระจกนูนเท่าไหร่ ก็คืออยากรู้ว่า s น่ะมีค่าเท่ากับเท่าไหร่ โดยข้อมูลที่เขาให้มากับเราก็คือ มันเกิดภาพเนี่ยหลังกระจกนูนก็คือ 20 เซน ดังนั้น s dash ของเรา จะต้องเป็นลบ 20 เซนติเมตร เหตุผลก็เพราะว่ากระจกนูนเกิดภาพได้ชนิดเดียว นั่นคือภาพเสมือน และภาพเสมือนเนี่ยระยะภาพจะติดลบนั่นเองนะครับ ถัดมา กระจกนูนของเราเนี่ย กระจกนูน มีรัศมีความโค้ง 60 เซนใช่ไหมครับ แสดงว่า r เท่ากับ 60 เซน ดังนั้นเนี่ยเราสามารถเอา r พิจารณาโฟกัสได้ก่อนเลยจาก r เท่ากับ 2f ดังนั้น 60 เท่ากับ 2f เราจะได้ f ออกมาเป็น 30 แต่ตัวนี้เป็นกระจกนูนโฟกัสติดลบเนาะ ดังนั้นโฟกัสของกระจกนูนก็จะเป็นลบ 30 นั่นเองนะครับ คราวนี้ เราอยากได้ระยะวัตถุเรามีสมการในการพิจารณาอยู่ว่า จาก สมการ 1 ส่วน f เท่ากับ 1 ส่วน s บวกกับ 1 ส่วน s dash ใช่ไหมครับ เราก็จะได้ออกมาว่า 1 ส่วนด้วยลบ 30 เนี่ยมันมีค่าเท่ากับ 1 ส่วน s ที่เราตามหา บวกด้วย ลบ1ส่วนด้วยลบ20นั่นเองนะครับ คราวนี้เราก็จัดการโยกย้ายสมการก็กลายเป็น ลบ1ส่วน30บวก1ส่วน20มีค่าเท่ากับ1ส่วน s นั่นเองนะครับ จัดการทางคณิตศาสตร์ต่อเราก็จะได้ข้อมูลออกมาว่า30กับ20เนี่ยคอรนอของมันก็คือเอา10ตัดเหลือ3อันนี้เหลือ2 3 2เป็น6 6คูณ10เป็น60ใช่ไหมครับคอรนอก็จะได้ออกมาเป็น60นะครับ60ไอตัวนี้ก็ได้เป็น30เอาไปตัดกับ60เหลือ2ใช่ไหมครับก็จะได้ออกมาว่าเป็นลบ2บวกกับ20ตัดกับ60เหลือ3ใช่ไหมครับดังนั้นเราก็จะได้ข้อมูลออกมาว่ามีค่าเท่ากับ1ส่วน s ไอ้เจ้า1ส่วน s ของเราก็จะได้ออกมาเป็น1ส่วน60อยากได้ระยะวัตถุก็จะได้ระยะวัตถุออกมาเป็น60เซนติเมตรนั่นเองนะครับ มาดูตัวอย่างในข้อที่2นะครับ ข้อที่2เนี่ยเขาบอกว่า วางวัตถุ ที่มีความสูง10เซน ไว้หน้ากระจกนูนซึ่งมี รัศมีความโค้ง50เซนนะครับ โดยวางให้ห่างจากกระจกเป็นระยะ100เซนติเมตร จงหาความสูงของภาพว่ามีขนาดกี่เซนติเมตรความสูงของภาพก็คือ I นั่นเองว่าเป็นเท่าไหร่ เขาให้ ความสูงของวัตถุมา นั่นคือ O เป็น10เซน แล้วเขาวางวัตถุไว้หน้ากระจกนูนที่มีรัศมีความโค้ง50เซนข้อมูลตัวนี้ ที่ให้มาเพิ่มก็คือเป็น รัศมีความโค้ง R เท่ากับ50เซนติเมตร โดยวางให้ห่างจากกระจกเป็นระยะ100เซนติเมตรแสดงว่าเจ้า100เซนติเมตรเนี่ย มันก็คือระยะวัตถุเนาะ S เท่ากับ100เซนติเมตร หาความสูงดังนั้นเนี่ย ในหัวอาจารย์นึกถึงสมการกำลังขยายที่จะมาช่วยในการพิจารณาตัวนี้ได้ก็คือ m เท่ากับ s dash ส่วน s เท่ากับ i ส่วน o เท่ากับ f ส่วนด้วย s ลบ f เท่ากับ s dash ลบ f ส่วนด้วย f ทำไมถึงอาจารย์ดึงสมการของกำลังขยายมาพิจารณาเพราะว่าตอนนี้เราอยากได้ i o โจทย์ให้มาแล้วตัวนี้ใช่ไหมครับ เรามี S ใช่ไหมครับ S เรามีตัวนี้ แล้วเราสามารถหาโฟกัสได้จากรัศมีความโค้ง เพราะว่า R เนี่ยเท่ากับ 2F ดังนั้นคู่สมการตัวนี้ก็จะสามารถให้เราแก้ปัญหา หาความสูงของภาพได้นั่นเองเนาะ ดังนั้นเรามาเริ่มต้น จาก R เท่ากับ 2F ซึ่งก็จะได้เป็น 50 เท่ากับ 2 คูณอยู่กับ F 50 ส่วน 2 เท่ากับ F ดังนั้น เราก็จะได้โฟกัสออกมาเป็น 25 แต่ตัวนี้เป็นกระจกนูนเนาะ โฟกัสของกระจกนูนจะต้องติดลบนะครับ ก็จะได้เป็นลบ 25 เซนติเมตรนะครับ ดังนั้น ทวนอีกครั้งหนึ่ง จากสมการ กำลังขยาย m เท่ากับ s dash ส่วนด้วย s เท่ากับ i ส่วนด้วย o เท่ากับ f ส่วนด้วย s ลบ f เท่ากับ s dash ลบ f ส่วนด้วย f เนาะ เราก็จะหยิบคู่นี้ มาใช้ในการพิจารณาหาขนาดของภาพเนาะ เราก็จะได้ข้อมูลออกมาว่าเจ้า i ส่วน o เท่ากับ f ส่วนด้วย s ลบ f นะ อยากได้ i i ก็จะมีค่าเท่ากับ f ส่วนด้วย s ลบ f เนี่ยคูณอยู่กับ o จัดการคำนวณเลย เพราะว่าเรามีข้อมูลเกือบหมดละ เราก็จะได้ออกมาว่าลบ25 ส่วนด้วย s ของเรา s ของเราคือ 100 ลบด้วยตัวนี้ก็เป็นลบ 25 แล้วก็คูณอยู่กับ o ของเรา o เขาให้มา 10 นั่นเองนะครับ อันนี้ก็คูณอยู่กับ 10 ก็จะได้ i ออกมาเท่าไหร่ มาข้างบนเนี่ยเป็นลบ 25 เนาะ คูณอยู่กับ 10 แล้วก็หารด้วยข้างล่าง บวกกันได้เป็น ลบลบเป็นบวกก็ได้เป็น 125 ใช่ไหมครับ 125 เราเอาอะไรตัดทอนกันได้บ้างเอา 5 ตัดก่อน 5 2 เป็น 10 5 2 เป็น 10 5 5 เป็น 25 ใช่ไหมครับ ดังนั้นเราก็จะเห็นได้ว่าเอา 25 ตัดกับลบ 25เหลือลบ 1 เราก็จะได้ออกมาว่า ตัว ขนาดของภาพเนี่ยก็จะได้ออกมาเป็นลบ 2 เซนติเมตรนั่นเองนะครับ เราจะเห็นได้ว่า กระจกนูน เกิดภาพได้แค่ชนิดเดียวคือภาพเสมือนหัวตั้งขนาดเล็กกว่าวัตถุ เฮ้ยภาพเสมือนจริงไหมจริงที่เราคำนวณออกมาเราจะเห็นได้ว่า i นี่ติดลบนะครับ ภาพติดลบขนาดของภาพติดลบแสดงว่าเป็นภาพเสมือนแล้วมันเล็กกว่าวัตถุไหมก็จะเห็นได้ว่าวัตถุ สูง 10 ภาพสูงแค่ 2 ดังนั้นก็สอดคล้องกับทฤษฎีที่เราพิจารณาไปก่อนหน้านี้นะครับ โอเคนะครับขอให้ทุกคนโชคดีในการสอบครับสวัสดีครับ